คุณโชคร้ายเองที่คุณเปิดมาเจอคลิปผม
เฮ้ย
อ๋อ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมจีโน่เหมือนเดิมนะก็ จะบอกว่าไงวันนี้ผมมาที่บ้านน้าผมมา กินอาหารทะเลแล้วก็ ที่ผมอยากกินก็คือชาบูครับผมอันนี้คือสั่งมาให้ น้ากับยายกินนะผมก็เดี๋ยวจะมากินยั่วๆให้ดูนิดๆหน่อยๆละกัน คือช่วงเนี้ยผมอะ กินอะไรก็ไม่ค่อยอ้วนด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผมใครมีวิธีบอกอะไรก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ ก็เนี้ย จะมีนี่เป็นปูนี่ผมปูนึ่งมาแล้วครับ ส่วนอันนี้เป็นกุ้งเผา อยู่ในฟอยล์ดูฝั่งนี้เห็นนิดนึง ครับผมแล้วก็มีหอยนางรมครับผม เป็นเครื่องเคียงพร้อมหมดเรียบร้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ต้องรถเดี๋ยวค่อยมา
ครับผมก็ตอนนี้จัดเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เรามาดูกันก่อนเลยครับมีอะไรบ้าง แอดชัดเดี๋ยวผมจะทำการ กิน ยั่วๆให้ดูอีกทีครับผมว่า เป็นยังไงอะไรยังไงนะเพราะอันนี้ผมเดี๋ยวเราจะไปกินหม้อนู้นด้วยก็เดี๋ยวไปดูกัน ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าผมสำหรับผมไปกินยั่วให้ใครหิวตอนรอบดึกนะ น่าจะบอกว่าไงดีครับผมคุณโชคร้ายเองที่คุณเปิดมาเจอคลิปผม <laughs> ไม่รู้ว่าผมแต่ผมกินอิ่มไปแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กินก็ ไปหาอะไรกินนะครับผมโอเคอันแรกที่เราจะยั่วมันคืออะไรนะก็คือเนี่ยครับผม หอยนางรม เนี่ยผม ทำไปแล้วอาจจะมองไม่เห็นนี่อยู่ใต้นี่เลย ไม่ได้ถ่ายตอนทำเมื่อกี้นี้ ระบัดน้ำ
อู
อูมามิ ไม่เด็กคนหนึ่งกลัวกุ้งครับ แต่เด็กคนนั้นก็เคยเป็นผมมาก่อนเหมือนกันเพราะผมก็กลัวกุ้งแต่ก่อน จนถึงทุกวันนี้ก็ยังกลัวตกใจ <laughs> เฮ้ย ตกใจ หมูครับผมชาบู
เฮ้ย ตัวตกใจอ่ะ
อันนี้คือ ไข่ปูกับเนื้อปูครับผม
คุณโนตามไหม
หมู สามชั้นชิ้นเบิ่มเบิ่ม
เราจะจับให้หนูหน่อย
เบิร์นเอาหมูป่ะ
อ๋อ
นี่ เร็ว
ป๊าจะจับให้หนู
อ๋อ มันชุ่มปากมาก
เอาจะจับ
กำลังอร่อยนะกินเกลียว
แบบใครชอบกินมันนะแบบน้ำมันแบบแตกหรือเปล่าแบบโอ้โห สุดยอด สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำรายการสาธิตวิธีการกินซาโมซ่าแบบผู้ดีกับทุเรศนะครับผมจะมาสอนกิน2วิธีนะก็ วิธีกินแบบ คนทั่วไปเขากินกันนะผม จริงๆแล้วหน้าตามันก็คือปอเปี๊ยะห่อไส้กล้วยแหละครับแล้วก็มาราดช็อกโกแลตกินนะอร่อยมากบอกเลย ไหนก็พูดว่าไงอ่ะ โคตรอร่อยครับผมบอกเลยก็เดี๋ยวจะกินให้ดูกันคนทั่วไปเขากินกันนะครับแบบนี้กัน
看来这里黑气笼罩，
ญาติเสร็จปุ๊บแล้วก็กินนะ
是因为埋着大量修士，明人查不出。
normal ครับ อันเนี้ย basic มันเข้าไม่หมดอะ ASMR กินยังไงก็ได้ให้ดังที่สุด ข้างในเป็นกล้วยครับข้างในเป็นไส้กล้วย บด ห่อด้วยเหมือนปอเปี๊ยะครับผม นี่เลย อีกครึ่งนะผมเข้าไป แล้วก็จุบซอสมาครับผมเราจะไม่ราดก่อนเข้ากินนะเราจะราดแบบนี้ จบแล้วผมกับคลิปกินยั่วๆนะก็สำหรับคลิปนี้ ใครกินวิธีแบบไหนครับผมก็คอมเมนต์บอกมานะผมอยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่เขากินแบบไหนกัน กินแบบธรรมดาหรือว่ากินแบบ advance นะผม advance ก็คือแบบเทเข้าปากเหมือน basic ก็คือเทกินแบบทั่วไปครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอตัดจบไปแล้วกัน